ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมังกรนะคะ ลัคนามังกรประจำเดือนเมษายนนี้ค่ะ ชาวราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึงวันที่ สิบเก้า มกราคมนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลย เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาของคุณมังกรเป็นยังไงบ้าง ความสัมพันธ์นี้เนี่ย เอาจริงๆตอนที่เคยอยู่ร่วมกันก็มีความสุขดีนะคะ มันเหมือนกับว่าเรากับเขาเข้ากันได้นะคะ อะไรหลายๆอย่างดูเป็นไปในทิศทางเดียวกัน มีความชอบ มีความสนใจนะคะ บางเรื่องคล้ายๆกันนะคะ ยกเว้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่คุณทั้งคู่อาจจะมี target ที่ไม่เหมือนกัน มีความต้องการที่ต่างกันนะคะ เลยทำให้ท้ายที่สุดแล้วมันก็ดูเหมือนมันจะเหนื่อยๆนะคะ ในการที่จะเดินข้างกันก็เลยเลือกที่จะแยกย้ายกันไปนะคะ ทีนี้ สำหรับในช่วง เอ่อ เดือนเมษายนนี้นะคะ เอ่อ Page of Pentacles ที่ขึ้นมานะคะ มีเกณฑ์ที่ว่าจะมี คนนะคะ เก่าๆกลับมาเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็มาขอโอกาสด้วย แต่จะเป็นการขอโอกาสในแบบที่ตัวคุณเองอาจจะไม่แน่ใจว่าเขามาขอโอกาสคุณหรือเปล่านะคะ เพราะว่าการกระทำของเขานี่ก็คือจู่ๆคือเขาก็ติดต่อมาเลย หลังจากที่ไม่ได้คุยกันไปนานแล้วนะคะ จู่ๆก็มีการติดต่อมาพูดคุยนะคะ อยากรู้เรื่องนู้นเรื่องนั้นเรื่องนี้ พูดคุยกันเหมือนกันแบบว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราทั้งคู่ไม่เคยทะเลาะไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกัน นะคะ แล้วก็พยายามในการที่จะ เหมือนอยากที่จะรู้จักคุณมากขึ้น หรือว่าอยากที่จะรู้เรื่องของคุณมากขึ้น อยากที่จะเข้าหาคุณมากขึ้นด้วยในตอนนี้นะคะ แต่เขาก็ไม่ได้พูดออกมาตรงๆว่าเขาต้องการอะไรนะคะ ถึงแม้ว่าตัวคุณเองถามเขาไปแล้วว่าการที่เขากลับมาพูดคุยกับคุณเนี่ย เขาต้องการอะไรเหรอ คือเขาเองก็ยัง เอ่อ ไม่ได้พูดหรือว่าไม่ได้ take action ที่มันแบบเคลียร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนเมษายนนี้เนี่ยสำหรับคุณมังกรมีเกณฑ์ที่ว่าคนเก่าๆจะกลับมา แต่เขาก็ไม่พูดนะคะว่าเขาต้องการอะไร แต่การกระทำของเขามันจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกสงสัยว่าจริงๆแล้วเขาเนี่ยต้องการอะไรจากคุณกันแน่นะคะ สำหรับตัวคุณเองใน episode นี้เนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าพอเปิดใจคุยกับเขาคุณก็เห็นนะว่าตัวเขาเองพยายามอยากที่จะทำตัวให้ดีขึ้นหรือว่าปฏิบัติต่อคุณดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวเขาเองต้องการอะไรจากคุณกันแน่ ในทางเดียวกันนะคะ ตัวเขาเองก็ พยายามจริงๆแหละในการที่แบบยังจะพูดคุยหรือว่ายังอยากที่จะมีคุณอยู่ แต่เขาเองก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรอย่างตรงไปตรงมาเนื่องจากว่าเขามีอีโก้ ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ก็เลยทำให้ตัวเขาเองแบบ ไม่ได้พูดหรือว่าแสดงอะไรบางอย่างออกมาอย่างตรงๆนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับ คุณมังกรนะคะ ในเดือนเมษายนนี้การกลับมาหรือว่ามีคนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณในแบบกระทันหันนะคะ มีแต่ว่าเหมือนเขาไม่ได้ชัดเจนกับเรานะคะ ว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ ดูความรู้สึกกันดีกว่า เขากลับมาหาคุณทำไมคะในครั้งนี้ การมีคุณน่ะมันดีกว่าไม่มีนะ ช่วงเวลาที่เขาได้ไปอยู่คนเดียว ได้เผชิญโลกคนเดียวแล้วเนี่ย เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขามีความสุขเลย หรือถ้าสมมติว่าเขาได้ไปใช้ชีวิตในแบบที่เขาอยากจะใช้แล้วนะคะ เขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่เขาเลือกอะมันทำให้เขามีความสุขจริงๆ เขารู้สึกว่าเขายังต้องการคุณอยู่ การตัดสินใจที่จะไม่ไปต่อกับคุณ หรือการไม่พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ คือการตัดสินใจที่ผิดพลาดสำหรับเขา เขามีความรู้สึกว่าการที่มีคุณมันดีกว่าเยอะเลยนะคะ การไม่มีคุณอะมันแบบมันทั้งเหงาทั้งโดดเดี่ยว แล้วก็ทั้งมีความรู้สึกว่าแบบอะไรก็ไม่รู้ดูซับซ้อนวุ่นวายไปหมด แต่แต่ถ้าสมมติว่ามีคุณอะคุณเองก็คงจะเป็นคนที่คอยสนับสนุนแล้วก็คอยอยู่เคียงข้างเขาเสมอ วันนี้ที่ไม่มีคุณแล้วมันทำให้เขารู้สึกแย่มากๆนะคะ ถามว่าแล้วในช่วงเดือนนี้เนี่ยเขาอะจะรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขาต้องการโอกาสจากคุณ แต่เขาอาจจะไม่ได้พูดตรงๆ เนื่องจากว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบอาจจะมีอีโก้ แล้วก็เขาอาจจะเคยแชร์ เอ่อ ทัศนคติที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับความสัมพันธ์แบบผูกมัดกับคุณเท่าไหร่ เขาอาจจะเคยบอกว่าเขาไม่เห็นด้วย หรือเขาไม่อิน หรือเขาไม่อะไรอย่างเงี้ย กับ กับเรื่องราวในแบบที่เป็นความสัมพันธ์แบบผูกมัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันอาจจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนถ้าสมมติว่าเขามาพูดว่าเขาต้องการความสัมพันธ์ที่ผูกมัด มันเหมือนเป็นการกลืนน้ำลายตัวเอง เออ เขารู้สึกว่ายังอยากคงอีโก้ หรือสิ่งที่เขาเคยยึดถืออะไรอย่างเงี้ยกับคุณไว้อยู่ จริงๆลึกๆในตอนนี้เขาก็ยังไม่แน่ใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ว่าเขาอะอยากที่จะมีความสัมพันธ์ในแบบชัดเจนไหม แต่ที่แน่ๆคือเขาอะอยากมีคุณ อืม แต่ว่าการที่แบบเขาตัดสินใจที่จะ settle ที่ใดสักที่หนึ่งมันอาจจะไปกระทบกับอีโก้ของเขา หรือทำให้เขารู้สึกว่า เออ เขา เขาไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะคะ ถามว่าชาวราศีมังกรและลัคนามังกรตัวคุณเองรู้สึกยังไงกับเขานะคะ ในช่วงเมษายน เอาจริงๆคุณอะ คือการที่เขาพยายามกลับมาทำดีคุณเองก็รู้สึกดีอยู่หรอก แต่ว่าการที่เขาไม่ได้ชัดเจนว่าเขาต้องการอะไรอะ มันทำให้ตัวคุณเองอะรู้สึกกังวล นะคะ คุณกลัวว่าเรื่องราวมันจะเป็นเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ก็คือการที่คุณได้ไปลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่ง แล้วแบบคุณไม่รู้ว่าคุณอยู่จุดไหน แล้วคุณไม่รู้ว่า มันกำลังจะเป็นไปในทิศทางไหน คุณรู้สึกว่าคุณไม่แฮปปี้กับอะไรแบบนั้นเลย นะคะ คุณกังวลว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะแบบมันจะไม่จริง อืม ยังไงก็แล้วแต่สำหรับในเดือนเมษายนนี้ ถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกว่าลังเลไม่แน่ใจและคุณพยายามอยากจะนิ่งเงียบอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง คิดว่าตัวเขาอะก็ไม่ได้ปล่อยคุณไปง่ายหรอกนะคะ เขาก็ดูพยายามในการที่จะเข้าหาพยายามในการที่จะพูดคุย หรือพยายามนะคะในการที่จะแบบประคับประคองความสัมพันธ์นี้ต่อไป อืม จะพยายามเข้าหาคุณมากขึ้นค่ะ คุณมังกรดูจะ ดูจะเหนื่อยแล้วนะคะกับความสัมพันธ์อะไรในทำนองนี้ เซนมองว่าถึงจุดๆหนึ่งคุณเองจะเงียบ นะคะ คุณเองจะเงียบแล้วจะนิ่งอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วมันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้เขาจะต้องไปทบทวนตัวเองแล้วล่ะค่ะ ว่าเขาจะก้าวข้ามผ่านอีโก้ของเขา เพื่อที่จะสื่อสารกับคุณอย่างตรงไปตรงมา หรือเขายังจะทำอะไรที่มันเป็นสองแง่สองง่ามแบบนี้ต่อไปนะคะ เอาคำความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ เอาจริงๆเขาก็รู้ใจตัวเองแหละว่าเขารู้สึกยังไง แต่ว่าคนคนนี้อาจจะมีอีโก้สูง หรืออาจจะมีกำแพงในใจบางอย่างสูง ที่ทำให้เขาไม่อยากที่จะยอมรับนะคะ หรือว่าไม่กล้าที่จะยอมรับความรู้สึกของตัวเอง อันนี้คงต้องเป็นหน้าที่ของเขาให้เขาไปฮีลตัวเองอะนะคะ เพราะว่า เราก็ไม่รู้นะว่าในแบบหลังของเขามันมีปัญหาอะไรมาบ้าง เขาเติบโตมายังไง เขามี trauma อะไรหรือเปล่านะคะ แต่ที่แน่ๆ การกลับมาในครั้งนี้ไม่ได้เป็นความรู้สึกฉาบฉวย ไม่ได้เป็นอารมณ์ฉาบฉวย เขารู้ใจตัวเองว่าเขาต้องการอะไร เพียงแต่การแสดงออกบางครั้งบางทีก็ยังติดอีโก้ หรือว่ายังคงติดแบบภาพลักษณ์อะไรบางอย่างของตัวเองอยู่นะคะ ซึ่งอันนี้ก็คงอย่างที่บอกไปก็คือให้เขาไปซ่อมตัวเอง ให้เขาไปจัดการตัวเอง นะคะ ตัวคุณเองสู้มาขนาดนี้แล้วเกี่ยวกับในความสัมพันธ์เนี่ย ซินมองว่าตัวคุณเองคงไม่ได้กลับไปง่ายหรอกค่ะนะคะ ตัวคุณเองก็คงจะกลับไปในวันที่เขาชัดเจนนั่นแหละ ถ้าเขาไม่ชัดเจน ซินมองว่าคุณมังกรคงไม่ได้ให้โอกาส หรือว่าก็คงจะไม่ได้เสียเวลาในการจะเจรจาอะไรมากมาย เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณมองว่าคุณเองก็ลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์นี้มาเยอะแล้วนะคะ เอาล่ะค่ะสำหรับใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ที่ดี คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน และเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ